คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับอ่าเพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรหน่วยล่าง อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับโดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคม หกสี่ สถิติเข้าต่อเนื่องครับจาก สิบสี่ งวดเป็น สิบห้า งวดครับ ขออนุญาตเปลี่ยนตัวเลขนะครับ เป็น สิบห้า งวด งวดที่แล้วก็เข้านะครับ ก็เป็น สิบห้า งวดนะครับ กดติดตามไว้แล้วก็เดี๋ยวนำกดติดตามเพื่อเทียบกับสูตรอื่นก่อนนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ แต่ว่าสำหรับสูตรโบราณที่ใครรออยู่ใจเย็นครับ เดี๋ยวจะรีบลงให้ น่าจะภายในคืนนี้นะครับ โอเคนะครับ กดติดตามไว้ก่อนนะครับ เรามาดูวิธีการคำนวณแล้วกันนะครับ ว่าคำนวณยังไง ค่อยไปกันต่อ
นะ หนึ่งกรกฎาคมครับ ที่ออก เจ็ดหนึ่งสาม ห้าหนึ่งเจ็ดสอง ตัวล่างออก สองเก้า นะครับ หลักหน่วยล่างนะ คือเลขนี่นะครับ หลักหน่วยล่าง อันนี้หลักสิบล่าง อันนี้หลักหน่วยล่าง หนึ่งกรกฎาคม หกสี่ ครับ เจ็ดหนึ่งสาม ห้าหนึ่งเจ็ดสอง ตัวล่าง สองเก้า ครับ เราจะในส่วนของหลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสอง บวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งคูณด้วยสอง บวกด้วยนะครับ สิบอ่าหลักด้วยหน่วยโอเคนะครับ บวกด้วยนะครับ หลักหน่วย หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งคูณด้วยสองนะครับ บวกด้วยนะครับ หน่วยหน้าอ่าหน่วยหน้าครั้งที่สองนะครับ บวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่อ่าร้อยหลังครั้งที่สองนะครับ บวกเข้าไปนะ ก็เป็น หนึ่งคูณสองบวกด้วยสองบวกด้วย เจ็ด สอง สิบสี่บวกด้วยสี่บวกด้วยสี่ สอง แปดบวกด้วยแปดบวกด้วยสามบวกด้วยสี่บวกลบกันได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด
นะครับ ตัวไหนคูณเอามาคูณกันนะ แล้วก็มาบวกกันนะครับ ได้ผลรวม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด บวกสองคงที่ครับ ยี่สิบเอ็ด บวกสอง เป็น ยี่สิบสาม ใส่สาม สาม บวกห้าคงที่ สาม บวกสามคงที่เป็นหกใส่หก หก บวกสี่คงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ได้ สามหกศูนย์ นะครับ ในส่วนของหลักหน่วยล่างครับมาดูครับ สามหกศูนย์ สิบหก กรกฎาคมครับ ออก เจ็ดสองห้า สองตัวล่างออก เจ็ดศูนย์ นะครับ เลขศูนย์เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ สิบหก กรกฎาคม หกสี่ คำนวณในส่วนของหน่วยล่างได้เลข เก้าสองหก เก้าสองหก ครับ เรามาดูนะ เก้าสองหก หนึ่ง สิงหาคมครับ ออก สองหกหนึ่ง สองตัวล่างออก หกเก้า นะครับ เลขเก้าเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขสิบแถมมาครับ การมาสองตัวล่างครับ ครบครับ แต่โฟกัสที่หลักหน่วยล่างนะ หนึ่ง สิงหาคม หกสี่ คำนวณในส่วนของหลักหน่วยล่างได้เลข หกเก้าสาม หกเก้าสาม ครับ เรามาดูนะ หกเก้าสาม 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 ครับ เลขสามครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ สิบหก สิงหาคม หกสี่ คำนวณในส่วนของหลักหน่วยล่างได้เลข เก้าสองหก เก้าสองหก ครับ เรามาดูนะ เก้าสองหก นะครับ เลขเก้าครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ หนึ่ง กันยายน หกสี่ คำนวณในส่วนของหน่วยหลักหน่วยล่างได้เลข เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์สี่ ครับ เรามาดู เจ็ดศูนย์สี่ สิบหก กันยายน หกสี่ ออก เก้าสามห้า สองตัวล่างออก เก้าศูนย์ นะครับ เลขศูนย์มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาครับ สิบหก กันยายน หกสี่ เก้าสามห้า สองตัวล่าง เก้าศูนย์ นะครับ เอ่อ สิบหก กันยายน หกสี่ คำนวณในส่วนของหลักหน่วยล่างได้เลข สาม หก แล้วก็ศูนย์ สามหกศูนย์ นะ หนึ่ง ตุลาคม หกสี่ ออก หนึ่งเจ็ดหนึ่ง สองตัวล่างออก แปดสาม นะครับ เลขสาม เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาครับ หนึ่ง ตุลาคม หกสี่ นะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง สองตัวล่างออก แปดสาม นะครับ ลองดูนะ คำนวณในส่วนของหลักหน่วยล่างได้เลข ห้าแปดสอง ห้าแปดสอง หลัก สิบหก ตุลาคมออกอะไร ดูซิ สิบหก ตุลาคมออก สามเจ็ดสอง สองตัวล่างออก สามแปด สามแปด เลขแปดมาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ สิบหก ตุลาคม หกสี่ สิบหก ตุลาคม หกสี่ ครับ สิบหก ตุลาคม หกสี่ แปดคูณสอง สักครู่นะครับ แปด สอง สิบหก ก็คือหกบวกด้วย หก สอง สิบสอง บวกด้วยสอง บวกด้วยสอง สอง สี่ บวกด้วยสี่ บวกด้วยสี่ บวกด้วยเจ็ด บวกรวมกันได้เท่ากับ ยี่สิบสาม ได้เท่ากันไหม ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสามบวกสองที่เป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เป็นยี่สิบห้าใส่ห้า ห้าบวกสามคงที่เป็นแปด แปดบวกสี่คงที่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ใส่สอง ได้ ห้า แปด สอง นะครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ออก ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด สอง ตัวละออก เก้า ห้า นะครับ เลขห้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมาครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ สี่ สอง แปด แปด บวกด้วย สี่ สอง แปด บวกด้วย แปด บวกด้วย แปด สอง สิบหก บวกด้วย หก บวกด้วย เจ็ด บวกด้วย สาม บวกรวมกันได้เท่ากับ สามสิบสอง เท่ากันไหม สามสอง สามสอง บวกสอง เป็น สามสิบสี่ ใส่สี่ สี่ บวกสามคงที่เป็น เจ็ด เจ็ด บวกสี่คงที่ เจ็ด บวกสี่ เป็น สิบเอ็ด ครับ หลักหน่วยล่างได้เลข สี่ เจ็ด หนึ่ง ครับ สี่ เจ็ด หนึ่ง เอามาดู สิบหก พฤศจิกายนสิ สิบหก พฤศจิกายนออก ศูนย์ สาม เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ สาม สอง เจ็ด หก หนึ่ง สอง ตัวล่างออก ห้า เจ็ด นะครับ เลขเจ็ดมาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ สิบหก พฤศจิกายนหกสี่ ครับ สาม คูณ สอง เป็น หก บวกด้วย หก สอง สิบสอง บวกด้วย สอง บวกด้วย แปด สอง สิบหก บวกด้วย หก บวกด้วย หนึ่ง บวกด้วย สอง บวกรวมกันได้เท่ากับ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด สิบเจ็ด บวกสองคงที่ครับ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ใส่เก้า เก้า บวกสามคงที่ครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง ใส่สอง สอง บวกสี่คงที่เป็น หก ได้หลักหน่วยล่างคือ เก้า สอง หก นะครับ หนึ่งธันวาคมหกสี่ครับ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปด สอง ตัวล่างออก แปด สอง นะครับ เลขสองมาหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งธันวาคมหกสี่ครับ เรามาดู ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปด สอง ตัวล่างออก แปด สอง เจ็ด คูณ สอง เท่ากับ สิบสี่ สี่ บวกด้วย เจ็ด สอง สิบสี่ บวกด้วย สี่ บวกด้วย ศูนย์ คูณ สอง บวกด้วย ศูนย์ บวกด้วย เก้า บวกด้วย สี่ บวกรวมกันได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด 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 บวกสองคงที่ครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ใส่สาม สามบวกสามคงที่เป็นหก หกบวกสี่คงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ได้สามหกศูนย์นะครับ เรามาดูครับ สิบหกธันวาคม สิบหกธันวาคมหกสี่ หกสามเก้า สองสามห้า สองตัวล่างออกแปดสามครับ เลขสามมาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ สิบหกธันวาคมหกสี่ครับ หกสามเก้า สองสามห้า สองตัวล่างออกแปดสาม สามคูณสองเป็นหก บวกด้วยศูนย์คูณสองบวกด้วยศูนย์ บวกด้วยเจ็ดสองสิบสี่ บวกด้วยสี่ บวกด้วยเก้า บวกด้วยห้า บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ สิบสี่ไหม สิบสี่ สิบสี่บวกสองคงที่ครับ สิบสี่ สิบห้า สิบหก ใส่หกครับ หกบวกสามคงที่ครับ หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสี่คงที่ครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เป็นสิบสาม ใส่สาม ได้ หก เก้า และก็สาม นะครับ สามสิบธันวาคมครับ ออก แปดหนึ่งเก้า ศูนย์หกแปด สองตัวล่างออก สามหก ครับ สามหก เลขหกครับมาตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง เลขสิบแถมมาครับ สามสิบธันวาคมหกสี่ แปดหนึ่งเก้า ศูนย์หกแปด สองตัวล่าง สามหก ครับ เรามาดู นี่เลขสามมาหลักหน่วยล่างนะ เอ่อ เลขหกมาหลักหน่วยล่างนะครับ สามสิบธันวาคมหกสี่ครับ เรามาดู หนึ่งคูณสองก็คือ สอง บวกด้วย ห้า สอง สิบ บวกด้วย ศูนย์ บวกด้วย หนึ่งคูณสอง บวกด้วย สอง บวกด้วย เก้า บวกด้วย สี่ นะครับ ได้อะไรครับ เอาผลรวมก่อนได้อะไร ผลรวมก่อน ได้เท่ากับ สิบเจ็ดไหม ได้เท่าไหร่ สิบเจ็ด สิบเจ็ด บวกสองที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ใส่เก้า เก้า บวกสามของที่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง ใส่สอง สอง บวกสี่คงที่ครับ สอง บวกสี่ สอง บวกสี่ เป็นหก ได้ เก้า สอง หก ในส่วนของหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมาครับ สิบเจ็ด มกราคม หกห้า ครับ ออก แปดแปดศูนย์ หนึ่งห้าเก้า สองตัวล่างออก เก้าสอง เลขสองมาหลักหน่วยล่าง แถมมาในหลักสิบล่างด้วยนะครับ ต่อมาครับ แปดแปดศูนย์ หนึ่งห้าเก้า สองตัวล่างออก เก้าสอง นะครับ เรามาดูกัน แปดคูณสองเท่ากับ สิบหก ก็คือ หก บวกด้วย เจ็ด สอง สิบสี่ บวกด้วย สี่ บวกด้วย หนึ่งคูณสอง บวกด้วย สอง บวกด้วย หก บวกด้วย หนึ่ง บวกรวมกันเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ สิบเก้าไหมสิบเก้า สิบเก้าบวกสองครับสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสามคงที่เป็นสี่ สี่บวกสี่คงที่เป็นแปด ได้หนึ่งสี่แปด สิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับคำนวณได้หนึ่งสี่แปดใช่ไหมครับ หนึ่งสี่แปดครับเรามาดูกันนะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์ครับออกเก้าสี่สี่ สามศูนย์แปด สองตัวล่างสามศูนย์นะครับ หนึ่งสี่แปด ไม่พบในส่วนของหลักหน่วยล่างแต่มันกลายเป็นหลุดหนึ่งงวดใช่ไหมสิบสี่งวดหลุดหนึ่งงวดนะครับขออนุญาตตามนะครับ เก้าสี่สี่ สามศูนย์แปด สองตัวล่างสามศูนย์นะครับเรามาดูในส่วนของการคำนวณ สี่คูณสองเป็นแปด แปด นะครับตามดูนะครับแปด บวกด้วยเก้า สอง สิบแปดบวกด้วยแปดเพิ่มเข้าไปครับบวกด้วยสอง สอง สี่บวกด้วยสี่เพิ่มเข้าไปครับ บวกด้วยหนึ่งครับ บวกด้วย สี่ครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ เท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้าไหมลองไปดูซิ ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้า สักครู่นะครับ ยี่สิบห้าบวกสองคงที่ครับยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดใส่เจ็ดครับ เจ็ดบวกสามคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสี่คงที่ใส่สี่ครับ ได้ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับออกศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า เจ็ด สองตัวล่างออกห้า เจ็ด นะครับหลักหน่วยล่างใช่ไหมนี่ครับ เข้ามา ต่อมาสิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับออกศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า เจ็ด สองตัวล่างห้า เจ็ด นะครับเรามาดู เก้า สอง สิบแปด ก็คือแปดบวกด้วยหก สอง สิบสองบวกด้วยสอง บวกด้วยสี่ สอง แปดบวกด้วยแปด บวกด้วยห้า บวกด้วยห้าบวกรวมกันได้เท่ากับ เท่ากับ ยี่สิบแปดป่ะครับ ยี่สิบแปดครับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวก ครับนะครับเอาสีกัน ยี่สิบแปดบวกสองครับยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามคงที่ได้สาม สามบวกสี่คงที่เป็นเจ็ด โอเคได้ศูนย์ สาม เจ็ดครับ ครับ นี่เป็นสูตรของ หน่วยล่างครับ เข้าตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมหกสี่สถิติสิบห้างวดครับมีสะดุดเล็กน้อยอยู่หนึ่งงวดนะมาสักครู่มีสะดุดเล็กน้อยอยู่หนึ่งงวดโอเค นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ คลิปไหนดูแล้วแชร์ลง เฟซบุ๊ก ของท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ